เครื่องสแกนบาร์โค้ดรูปร่างแบบปืนยิง ที่หลายๆ คนคุ้นเคยแต่ดีไซน์ของ VayoiT รุ่น วี เอส บี หนึ่งถึงสี่สามสาม ออกแบบมาได้สวยงามน่าใช้งานสีดำและสีส้มตัดกันบนเครื่องได้อย่างลงตัว ในส่วนของการใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างง่าย เพราะเป็นแบบไร้สายสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi และ Bluetooth ได้เพิ่มความสะดวกในการใช้งานโดยระยะการส่งข้อมูลสูงสุดถึง สองร้อย เมตร รุ่นนี้รองรับบาร์โค้ดถึง ยี่สิบห้า ภาษาและสามารถอ่านบาร์โค้ดยาวๆได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาความเรียบง่ายในการอ่านข้อมูลจากบาร์โค้ดและใช้งานได้สะดวกสบาย Honeywell เอช เอช หกหกสอง ดี เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ดีรุ่นหนึ่งเลย โดยรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งแบบปุ่มกด หรือตั้งกับฐานเพื่อทำการสแกนอัตโนมัติได้ ทั้งยังสามารถทำการสแกนได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งต่อวินาทีเหมาะกับผู้ประกอบการในหลาย ๆ ระดับตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ ดีไซน์ของเครื่องมีรูปลักษณ์ที่คุ้นตาและรองรับมือของผู้ใช้งานหลายขนาด หลายๆ คนอาจจะกังวลกับการใช้งานเครื่องสแกนบาร์โค้ดเรื่องแสงที่ยิงออกมาจะสามารถอ่านบาร์โค้ดได้แม่นยำไหม หรือหากใช้งานในจุดที่มีแสงสว่างส่องมากเกินไปจะใช้งานได้หรือไม่ ซึ่ง Worrex ดับเบิลยู แปดร้อย แก้ปัญหาเรื่องนี้มาได้อย่างน่าสนใจ สำหรับรุ่นนี้สามารถใช้งานได้แม้อยู่ในสภาพแสงที่ละเอียดอ่อน ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ง่ายไม่จำเป็นต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติม สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ใช้งานได้เลย หรือใช้งานแบบไร้สาย รุ่นนี้ก็รองรับด้วยเช่นกันครับ เครื่องสแกนบาร์โค้ดรูปลักษณ์แปลกตา เพราะว่าอยู่ในรูปร่างของแหวนน้ำหนักเพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลกรัม จึงง่ายมากๆต่อการพกพาไปใช้งานด้านนอกสำหรับรุ่นนี้รองรับการใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ส่วนของเครื่องสแกนบาร์โค้ดสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธประมวลผลได้รวดเร็วมีระยะการทำงานได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงแม้ว่ารูปร่างจะเหมือนแหวนแต่ก็ออกแบบมาได้ยืดหยุ่นรองรับนิ้วของผู้ใช้ทุกระดับ สำหรับผู้ประกอบการหลายๆธุรกิจมักจะพบว่าในบางครั้งเราจำเป็นต้องอ่านข้อมูลจากบาร์โค้ดในปริมาณมากๆ ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้ที่ใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดอาจจะรู้สึกล้าช่วงบริเวณมือ การเลือกใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดที่มีน้ำหนักเบาจึงเป็นทางเลือกที่ดี ซึ่ง ZEBRA รุ่น SYMBOLS สองพันสองร้อยแปด เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเพราะว่ามีน้ำหนักเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัม แม้ว่าจะน้ำหนักเบาแต่สามารถอ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งตัวเครื่องยังออกแบบมาให้มีความทนทาน สามารถทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยครับ หลายๆ ครั้งที่เราจะเห็นว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดมาพร้อมขาตั้ง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของขาตั้งที่มาพร้อมตัวเครื่องสักเท่าไหร่ แต่สำหรับ EYOYO รุ่น วาย เอช ศูนย์ สี่ สาม สี่ ดอกจันหนึ่งนี้สามารถขาตั้งมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด เพราะตัวขาตั้งสามารถเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านทาง ยู เอส บี เพื่อทำการเชื่อมต่อ และยังสามารถเป็นแท่นชาร์จให้กับเครื่องสแกนบาร์โค้ดได้ในตัว ในส่วนของเครื่องสแกนบาร์โค้ดเองก็มีศักยภาพที่น่าสนใจ เพราะสามารถอ่านข้อมูลได้แม้ว่าตัวบาร์โค้ดจะมีร่องรอยขีดข่วน ไม่ชัดหรือมีความเสียหายก็ตาม หากประกอบธุรกิจร้านค้าหรือการขนส่งและจำเป็นต้องสแกนบาร์โค้ดในปริมาณมากๆ เราจำเป็นต้องมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่สามารถทำการอ่านข้อมูลได้อย่างแม่นยำ โดยรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีแสงสีแดง แทนการใช้เลเซอร์ขนาดเล็กในการอ่านข้อมูลบาร์โค้ด ทำให้สามารถอ่านข้อมูลได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าตอนใช้งานเครื่องสแกนบาร์โค้ดมือจะสั่นอยู่ก็ตาม อีกทั้งยังสามารถอ่านข้อมูลได้แม้ว่าบนบาร์โค้ดจะมีแสงสะท้อนจากการที่ตัวบรรจุภัณฑ์มีความมันวาวก็ตาม สำหรับ Evnvn รุ่น วาย เอช ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สามารถใช้งานกับบาร์โค้ดได้ทั้งในรูปแบบ หนึ่ง ดี และ สอง ดี จึงค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพครอบคลุมการใช้งานได้ในหลายๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือการขนส่งเป็นต้นรุ่นนี้สามารถใช้งานแบบไร้สายหรือต่อสาย ยู เอส บี เพื่อใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ อีกทั้งยังใช้งานได้อย่างยาวนานถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง เพราะมีแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง รวมถึงสามารถใช้สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย หากเราจำเป็นต้องใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดนอกสถานที่ ZIOXX รุ่น Yuhengda ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆรุ่นหนึ่งเลยครับ เพราะสามารถนำมาใช้งานโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กได้ยาวนานถึง สอง ชั่วโมง โดยรุ่นนี้ใช้หัวเลเซอร์คุณภาพสูง ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยเลเซอร์ระดับสากล รวมถึงใช้ไมโครโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ ทำให้สามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว เครื่องสแกนบาร์โค้ดทำจากวัสดุ เอ บี เอส ทำให้แข็งแรงทนทานสามารถรับแรงกระแทกได้ หากทำตกในระยะไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ก่อนหน้านี้ได้มีการจำหน่ายเครื่องสแกนบาร์โค้ดรุ่นนี้แบบมีสายมาก่อน แต่ปัจจุบันมีการเพิ่มรุ่นแบบไร้สายเข้ามาเพื่อตอบสนองการใช้งานที่มากขึ้นและช่วยให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยรุ่นนี้เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เช่น ร้านค้าปลีกทั่วไป ร้านขายยาเป็นต้นระยะการยิงแสงสำหรับสแกนเพียง สิบห้า เซนติเมตร แต่ก็สามารถใช้งานได้ราบรื่น สามารถสแกนได้โดยไม่ต้องกดปุ่มยิง เพราะมีระบบที่สามารถตั้งค่าให้ไฟสแกนติดค้างไว้โดยไม่ต้องกดปุ่ม
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด